ตมเกาหลีเป็นยังไงแม่ไหนเล่าสิ
จริงๆมันก็ไม่ได้เข้ายากขนาดนั้น ถ้าเราแบบเตรียมเอกสารมาดๆ
อืมใชี
แล้วเราก็ไม่ได้แบบมาด้วยจุดประสงค์ร้ายอะไรอย่างเงี้ย
่
เรามีข้อมูลที่เขาต้องการครบมันก็ไม่ยากนะ
เยอะ
เออแต่หนูโดนถามเยอะเพราะว่าหนูใส่คอนแทคเลนส์แล้วทีเนี้ยมันสแกนไม่ติด เขาก็เลยถามประมาณว่าแบบว่า
อ่า
เออไปทำอะไรมากับหน้าหรือเปล่า <laughs> ทำไมมันสแกนหน้าไม่ติด เราก็เลยบอกว่า
ไม่มีม่านตา
<laughs> เราก็เลยบอกว่า อ๋อ พอดีทำศัลยกรรมมาค่ะ แล้วเขาก็เลยถามว่า แล้วมาทำอะไรที่นี่ทำศัลยกรรมเหรอเขาเลยบอก
อืม
อ๋อ ใช่ค่ะ มาทำศัลยกรรม เขาก็เลยดูเอกสารปุ๊บแล้วเขาก็ เออ ก็ผ่าน
เออของพี่ฟ้าล่ะ
คือของฟ้าไม่ได้ดูอะไรมากเพราะว่าเกดอะคนแรก
อืม
เลยแบบเขาก็คงน่าจะรู้มากรุ๊ปเดียวกันแต่ว่าอยากจะบอกกับคนที่แบบ จะมาแล้วกลัวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะไม่ต้องแบบไม่ต้องกลัวอะไรเลยคือชิลๆได้เลยไม่ต้องเครียด
เออ
นะคะไม่ต้องเลิกลัก <laughs>
<laughs>